คืออะไรอะ
ฮัลโหล
แบบว่าเดี๋ยวผีหลอกเป็นไข้
วันนี้ นะคะกิ๊กก็มาทักทายเพื่อนๆกันอีกแล้วนะคะ ก็ หน้าตาอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่แต่ก็
เออ 90 รูปอยู่เนี่ย
กำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ก็
ตาไปดูเช็คก็ได้
ใจสู้นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บก็ตามนะคะ ก็จะบอกว่ามีคนถามกิ๊กเข้ามาเยอะมากเลยว่าพี่กิ๊กอะ
มันขึ้น เช็ค เช็คแต่ตอนนี้ขึ้น
ทำอะไรมาบ้างทำไมเปลี่ยนไปเยอะจัง มีเคล็ดลับดูแลตัวเองยังไงนะคะ ก็วันนี้กิ๊กจะบอกมาให้ว่าผู้หญิงสมัยนี้นะคะ
ไป หาหมอแล้ว
บางคนอะเราเกิดมาเราไม่ได้สวย แต่ว่าสมัยนี้ก็มีวิวัฒนาการนะคะ
ไม่ต้องก็ได้ให้ฝ้ายไปดีกว่า
คุณหมอเก่งๆ สามารถทำศัลยกรรมให้สวยได้นะคะ กิ๊กก็จะมาบอกหมดเลย เพราะว่ากิ๊กเป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะคะ
สี เช็คจริงๆดูเช็คดี
ก็ว่าพี่กิ๊กทำอะไรมาบ้าง อันดับแรกเลยพี่กิ๊กทำจมูก
ไม่ไปยื่นให้เขาแล้วก็เอาบัตรประชาชน
นะคะเพราะว่าถ้าดูในรูปเมื่อก่อนจะเห็นว่าจมูกพี่กิ๊กเนี่ยแบนมาก
แล้วก็บัตรประชาชนน้อง
แบนราบเรียบ
ไม่ต้องบัตรประชาชนบัตรประชาชนน้อง
นอนแล้วแบบตาไหลรวมกันเลยทีเดียว แล้วก็เป็นปมด้อยนะคะ เมื่อก่อนมีฉายาว่าอีลาว
ไปสลิป
คือใครๆก็เรียกอีลาว พี่น้องเพื่อนเรียกอีลาว แล้วมันรู้สึกหนักใจ แล้วแบบทำไมอ่ะ คนอื่นเขาดั้งโด่งกันทำไมเกิดมาต้องไม่มีดั้งนะคะ ก็รู้สึกเป็นปมด้อย กิ๊กก็ไปทำจมูกตั้งแต่ตอนอายุ 20 แล้วนะคะ ก็ทำครั้งเดียวนะคะ ไม่เคยแก้เลยนะคะ ครั้งแรกครั้งเดียวเลยนะคะ ตอนนั้นทำที่คุณหมอยานินนะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะตอนนี้คุณหมอยานินรู้สึกว่าจะเปิดอยู่ที่ขนส่งสุราษฎร์นะคะ ไปสอบถามได้นะคะ แล้วก็คุณหมอไม่ค่อยได้มีรีวิวลง แต่ว่าคุณหมอทำดีมาก แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็ครั้งที่ ศัลยกรรมอย่างที่2ที่กิ๊กทำก็คือทำตา2ชั้นนะคะ เพราะว่าเดิมกิ๊กก็มีตามีชั้นอยู่แล้วแต่ชั้นหนึ่งมันจะหลบๆ แต่ว่ากิ๊กเนี่ยไม่ได้ทำชั้นลึก คือบอกคุณหมอว่าขอเป็นธรรมชาติตั้งแต่จมูกแล้วนะคะ ก็บอกคุณหมอเหมือนกันว่าขอธรรมชาติเนี่ยตา ไม่มีรอยเลยนะคะ ดูดีๆ คือคุณหมอฝีมือดีมาก คือเนียนกริบนะคะ ไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยเย็บเลย เพราะว่าคุณหมอใช้เลเซอร์นะคะ อันนี้ก็ทำมาแค่ 10,000 เองนะคะ ไม่ได้แพง แล้วก็ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเชื่อไปทำจมูกมา คุณหมอก็ทำดีมากตอนที่กิ๊กทำเมื่อตอนอายุ 20 นั้น ตอนนั้น คุณหมอทำกิ๊กบางแค่ 6,000 เองนะคะ แต่ตอนนี้คุณหมอทำอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ ตา2ชั้นก็ 10,000 บาทเหมือนกัน อันนี้ก็คือเป็นตาธรรมชาติไม่ได้ติดเทปกาวเลยเนาะ นะคะ แล้วก็กิ๊กดัดฟันนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยกิ๊กเป็นคนมีฟันเยอะอยู่แล้วก็ถอนออก4ซี่นะคะ แล้วก็เคยไปทำเขี้ยวแฟชั่นมาค่ะนะคะ ก็คิดว่ามันจะสวย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้สวยขึ้น คือคิดไปเองนะ ตอนนั้นคิดว่ามันน่าจะสวยใช่ปะนะคะ ก็ ดัดฟัน คุณหมอสาโรจน์นะคะ ก็ตอนนี้ก็ก่อนนอนกิ๊กก็จะดูแลตัวเองด้วยการใส่รีเทนเนอร์นะคะ คุณหมอทำให้เราสวยแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย อันนี้สำคัญมาก หลายคนนะคะทำศัลยกรรมแล้วจะพึ่งคุณหมออย่างเดียว แต่ไม่ดูแลตัวเองเลยเนี่ย อันนี้ก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ
อันนี้อยู่ ไอ้เช็คไม่ว่าง
แล้วก็หลายคนก็บอกว่าพี่กิ๊กทำอะไรอีกนะคะ สักคิ้วค่ะ นะคะ อันนี้พี่กิ๊กสักคิ้วโงเห้งเนาะนะคะ สักคิ้วแล้วก็แอบไปทำไอ้นี่มา เขาเรียกว่าอะไรนะ inner อ่ะเนี่ยคือไม่ได้ทำแต่งตาแต่ว่ามันมี inner ในตาเห็นปะ เส้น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 อย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ทำกับพี่อ้อนะคะพี่อ้อคนสวยของเรานั่นเองอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้นะคะถ้าใครอยากได้ก็ ขอเฟซพี่อ้อได้นะคะอันนี้คือกิ๊กไม่ได้ปิดบังอยู่แล้วนะคะก็ไม่เจ็บเลยนะคะคันๆนิดๆยิบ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 ในตาแล้วก็ มันก็หายไปนะคะแล้วก็เวลาตื่นขึ้นมาก็หน้าก็เป็นอย่างนี้เลย นะคะแต่ว่าปากอะกิ๊กไม่ได้ทำจริงๆนะคะแล้วก็คางเป็นคางเดิมๆเลยไม่ได้ทำบางคนก็บอกว่าเมาส์กันนะคะว่าพี่กิ๊กไปทำคางมาจับไม่ได้บิดไม่ได้บีบไม่ได้เลยนะคะบีบเลยค่ะเต็มที่เลยค่ะเพราะว่ากิ๊กเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้วทำก็บอกว่าทำไม่ทำก็บอกว่าไม่ทำถ้าเป็นคนปิดกั้นกิ๊กคงไม่เอารูปอดีตนะคะที่แสนอันแบบโหดร้ายนะคะมาลงให้เพื่อนๆดูแน่นอนนะคะเต็มใจนะคะแล้วก็ไม่อายด้วยเพราะว่าอดีตอะเราแก้ไขไม่ได้แต่ปัจจุบันเราทำให้ดีได้นะคะก็ได้เป็นหน้านี้เลยนะคะ ตามนี้นะคะแล้วก็เคยฉีดนะคะเติมเต็ม เพราะตอนที่กิ๊กดัดฟันใหม่ๆเนาะตรงนี้ค่ะหายไปหมดเลยแก้มแบบตอบมากคือในรูปเพื่อนๆจะเห็นว่าแก้มตอบจริงๆนะคะกิ๊กก็ฉีดคอลลาเจนนะคะเติมเต็มเข้าไปนะคะแต่นานมากแล้วประมาณ 3-4 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ดัดฟันใหม่ๆ คือตอนนี้มันก็อยู่ในสภาพนี้เนาะนะคะแล้วก็ปัจจุบันล่าสุดเลยที่เพิ่งทำมาเลยก็คือหน้าอกนั่นเองนะคะตอนนี้เพิ่งทำได้6วันนะคะวันนี้คุณหมอก็เพิ่งมาดูแผลให้แล้วก็มาสอนวิธีการนวดนะคะมาที่ร้านเลยน่ารักมากคุณหมอดีใจดีมากเพื่อนๆถามว่าทำที่คลินิกไหนนะคะก็ VR คลินิกนะคะก็คุณหมอที่ดูแลกิ๊กจะเป็นคุณหมอชาคริตนะคะก็ ใจดีน่ารักดูแลดีคุณหมอพูดตรงคุณหมอบอกว่าให้ใส่ได้เต็มที่แค่350 ซีซีพอนะเพราะว่าฐานหน้าอกกิ๊กได้แค่นี้หนูบอกว่ามีคนบอกให้หนูใส่400ค่ะคุณหมอคุณหมอบอกว่าถ้าใส่400เนี่ยต้องทะเลาะกับหมอ